รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนุกสุดขั้วชุด ทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดย เครื่องสำอางมิสทีน เจเล่บิวตี้ และแล้วก็ถึงฤดูกาลขนมญี่ปุ่นเบ่งบาน เหล่าพ่อครัวมือฉมังจะมาอวดฝีมือการทำขนมญี่ปุ่นที่แสนงดงาม เพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันงดงามของญี่ปุ่น พบกับฝีมือของพ่อครัวทั้ง 4 คนนี้ ทีวีแชมเปี้ยนภูมิใจเสนอการแข่งขันพ่อครัวขนมญี่ปุ่นแห่งฤดูใบไม้ผลิ พ่อครัวนักประดิษฐ์จากชิซึโอกะ ซูซูกิ คาสึฮิโร่ ตำบลไฮบาระจังหวัดชิซึโอกะ ร้านเซนโชโดมีพ่อครัวขนมญี่ปุ่นฝีมือดีก็คือซูซูกิคนนี้ ขนมชื่อดังคือคาจิวะโมจิ มี 6 รสชาติเช่นงาดำและบ๊วยเค็ม ทุกวันเขาต้องนำขนมไปส่งที่สำนักชงชา สำนักสอนพิธีชงชาแห่งนี้ขาดไม่ได้ก็คือขนมของซูซูกิ ขนมญี่ปุ่นของซูซูกินั้นมีความสวยงามเป็นศิลปะ หลากหลายด้วยรูปร่างและสีสัน จนทำให้เขาคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย เขาเคยมาแข่งขันกับทีวีแชมเปี้ยนเมื่อครั้งที่ 4 และได้ฝากผลงานอันน่าทึ่งเอาไว้ ขนมญี่ปุ่นของเขาเลียนแบบได้เหมือนจริง พอรับประทานเข้าไปจะได้รสชาติที่หอมหวาน
พ่อครัวขนมญี่ปุ่นมือฉมัง โทคุระโชจิ ร้านขนมญี่ปุ่นโทคุระที่จังหวัดไอชิ เป็นร้านดังมากว่า 37 ปี ในร้านมีขนมญี่ปุ่นให้เลือกซื้อหลากหลาย โทคุระเป็นเถ้าแก่คนเก่งของร้านนี้ เขานำถั่วแดงไปทำไส้ถั่วแดงกวน ถั่วแดงจากฮอกไกโดมีความหวานมัน รสชาติหวานล้ำอย่าบอกใคร นอกจากนี้โทคุระยังเคยร่ำเรียนขนมตะวันตกมาด้วย และนำประสบการณ์ที่ได้มาดัดแปลงสูตรขนมญี่ปุ่น เช่นการนำครีมสดมาใช้ เพื่อได้รสชาติแปลกใหม่ สิ่งที่โทคุระถนัดก็คือขนมญี่ปุ่นแนวศิลปะ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมกว่า 20 ปี การใช้สีและเล่นแสงเงาทำให้เหมือนของจริงเป็นอย่างมาก ทำให้เขาคว้ารางวัลมากมาย
พ่อครัวขนมญี่ปุ่นรุ่นใหม่อิเคดะทาคาชิ เมืองโทโคโรซาวะจังหวัดไซตามะ มีร้านขนมญี่ปุ่นเปิดใหม่เมื่อปีที่แล้ว ชื่อว่าร้านทาคาฟูจิ ร้านนี้เก๋ไก๋ตรงที่ให้ลูกค้าสามารถเลือกหยิบขนมได้เอง ผู้ที่คิดไอเดียนี้ก็คืออิเคดะพ่อครัวที่อายุน้อยที่สุดในวันนี้ เรื่องรสชาติไม่ต้องห่วง เป็นระดับชั้นหนึ่ง ขนมโดรายากิเป็นขนมขึ้นชื่อของร้าน เกาลัดและไส้ถั่วแดง รสชาติเข้ากันอย่างยอดเยี่ยม อิเคดะเป็นลูกชายร้านขนมญี่ปุ่นชื่อดังในจังหวัดชิบะ คุณพ่อและพี่ชายของเขาเป็นคนดังในวงการพ่อครัวขนมญี่ปุ่น คุณฮิซาชิพี่ชายเขาเคยมาร่วมแข่งขันกับเราแล้วเช่นกัน และได้สร้างผลงานอันสวยงามน่าทึ่งเอาไว้ ตอนนี้อิเคดะก็มีฝีมือไม่แพ้พี่ชาย โดยเฉพาะขนมญี่ปุ่นแนวศิลปะ ที่เขาสามารถทำได้งดงามไม่แพ้ใคร
แชมเปี้ยนคราวที่แล้ว โอยาม่าเรียวตะ การแข่งขันพ่อครัวขนมญี่ปุ่นเมื่อ2 ปีก่อน โอยาม่าได้สร้างสรรค์ผลงานอันน่าทึ่งและงดงาม จนคว้าแชมป์ไปครอง หลังได้แชมป์จากรายการเรา ร้านของโอยาม่าที่จังหวัดไซตามะก็กลายเป็นร้านดัง มีลูกค้าแวะเวียนมาจากทั่วประเทศ และแน่นอนเขาไม่ลืมที่จะพิถีพิถันในเรื่องของรสชาติ วุ้นในถ้วยไม้ไผ่ของเขาเป็นขนมขายดี และยังมีปลาตัวเล็กๆว่ายอยู่ข้างใน นอกจากนี้ก็มีขนมฟูจิมุระซากิด้วย โอยาม่ามีวิธีการทำขนมที่สวยงามโดดเด่นและสมจริงจนแยกไม่ออก สมกับที่เขาเคยคว้ารางวัลมานับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ทั้ง4คนนี้คือพ่อครัวที่จะมาแสดงฝีมือเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง สถานที่แข่งขันคือที่โรงเรียนทำขนมอบโตเกียว รอบแรกแข่งทำขนมญี่ปุ่น3แบบ ให้ทำขนมญี่ปุ่นสูตรใหม่ตามโจทย์ที่ให้มา กรรมการจะแบ่งกันไปตามโจทย์ต่างๆ จะให้นำคะแนนไปรวมกัน ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด3คนได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย เราได้เชิญอาจารย์ฮาโตริมาร่วมเป็นกรรมการด้วย โจทย์แรกคือขนมญี่ปุ่นที่ทำจากสตรอเบอรี่ กรรมการคือสาวๆนักเรียนมัธยม 20 คนด้วยกันนะคะ
ทำขนมญี่ปุ่นอร่อยๆนะครับ
ครับ
เริ่มได้
คือผมตั้งใจว่าจะใช้นมข้นหวานเนี่ย เอามาใส่ลงไปด้วยครับ
ซูซูกิใช้นมข้นหวานที่น่าจะเข้ากันดีกับสตรอเบอรี่ แล้วก็เติมน้ำราสเบอร์รี่สกัดลงไปด้วย แล้วก็นำสตรอเบอรี่อากิฮิเมะมาบดให้เละ แล้วนำลงไปเคี่ยวกับนม เติมแป้งโดเมียวจิลงไปด้วย สตรอเบอรี่กับแป้งโดเมียวจิเมื่อผสมกันแล้ว จะออกมาเป็นอย่างไร
ซูซูกิพ่อครัวนักประดิษฐ์จะทำขนมญี่ปุ่นที่มีสตรอเบอรี่เป็นส่วนผสมออกมาเป็นแบบใด ทีวีแชมเปี้ยน